10 อย่าง เจ้า น้ำหนักก่อนเนาะ 50% สวัสดีเจ้า พบกับ ก.กวางปาแอ่วเจ้า ตอนนี้เป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับงานซะป๊ะของดีดอยสะเก็ด แต่ว่าในสำนักงานเกษตรอำเภอดอยสะเก็ดก็มีกิจกรรมดีๆ เจ้า กิจกรรมดีๆ วันนี้ก็คือการประกวดผลผลิตทางการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอดอยสะเก็ดเจ้า วันนี้กวางก็เป็นโอกาสดีตี้ได้เข้ามาร่วมตัดสินเนาะ ตัดสินพืชพันธุ์ทางการเกษตรต่างๆ พร้อมทั้งตากล้องตวยนะเจ้า แล้วก็จะมีกรรมการจากศูนย์พืชสวนเนาะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ กั๋น ซึ่งอยู่ในบริเวณของอำเภอดอยสะเก็ดเหมือนกั๋นเจ้า โดยพืชพันธุ์ทางการเกษตรวันนี้มีหลากหลายอย่างเลย เมื่อกี้ตากล้องก็เก็บภาพมาแล้วเนาะ ก็จะมีทั้งพริก พริกอะไรตากล้อง เขาเรียกว่าพริกอะไร
พริกอะไร พริกใหญ่
พริกใหญ่
พริกใหญ่ <laughs> พริกใหญ่เนาะ อันนี้คือพริกใหญ่นะเจ้า ก็จะมีหลากหลายตี้เปิ้นเอามาส่งประกวดกั๋น แล้วก็ตอนเช้าเขาก็รับผลผลิตทางการเกษตรไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่เขาก็จะมาตัดสินกั๋น ต่อไปก็เป็นหอมแดง หอมแดง ส่วนตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการที่ใช้ในการประกวดนะเจ้า ก็มีตึงกิโล มีเขียง มีพร้า มีตัดต่างๆ แล้วก็จะมีทั้งชิม แล้วก็มีทั้งเนื้อสัมผัสต่างๆ นะเจ้า ต่อไปก็เป็นถั่วลิสง หรือว่ากำเมืองก็คือถั่วดินเนาะ เปิ้นก็จะเอามาทั้งต้นเลย เด็ดมาทั้งต้นนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูเกณฑ์การประกวดอีกทีนึงเนาะ แล้วก็จะเป็นเห็ดหอม เห็ดหอมนี่ก็ส่วนมากจะมีในพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงเนาะ ก็แล้วแต่ว่าบ้านใผมีพืชพันธุ์ทางการเกษตรอะหยังก็สามารถเอามาเข้าร่วมประกวดนะเจ้า แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีกะหล่ำปลี แล้วก็กะหล่ำดอกเนาะ ด้านหลังก็ยังมีอีกเยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีเป็นประเภทฟักเขียวนะเจ้า เปิ้นจะมีฟักเขียว มีกล้วย กล้วยน้ำว้า มีฟักทอง แล้วก็มีมะพร้าวนะเจ้า โดยในการตัดสินต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะมาอิงตามเกณฑ์ในการประกวดแหมกำนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวรอคณะกรรมการครบ เดี๋ยวเราจะมาตัดสินไปด้วยกันเจ้า
A few moments later.
ตุ้ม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 
จะเอามาใส่
ใหญ่ แต่นี่มีฮอย แต่มันเป๋นฮอยแบบ อันนี้บ่ได้
เพราะงั้นที่ดูก็คือดูขนาด รูปร่าง ความเนียน ความสมบูรณ์นะ
เฮาเขียนติดไอ้หลังป้ายขาวนั่นได้ก่อ
ติดลูกเลย เขียนติดลูก ได้เลยใช่ไหม ติดป้ายหลังป้าย
เออ หลังป้ายขาวดีกว่า
โอ้ โห
11.25 อาหารมันยังมันแบบเขียวใหญ่เหลือเปิ้นเนาะ
นี่มันลูกมันใหญ่
เออ แต่มันก็นะ แต่มันก็ยังงง มันเหมือนกล้วยไต้ก็ยังมาเขียวใหญ่เหลือเปิ้น
แต่เขาตัดไอ้
จริงๆนี่ก็อ้วนเนาะ แต่มันน้อยเนาะ
สีน้อยนะ น้อยเหมือนกันเนาะ
เจ้า แต่มันตุ้ยอยู่นะ เออ ตังในมันก็น้ำว้าอยู่นะ
ไอ้น้องโชว์ยังเนาะ
เออ แต่ว่าพอตังนอกมันเป๋นน้ำว้าก่อ ต้องปากกาเคมีไหม อันนี้นับแล้ว อย่างเงี้ย
อ๋อ ปากกาเคมี
นี่ก็ อันเนี้ยนักเหลือเปิ้นละ
จะได้หมายว่านับแล้ว
น้องคุยกับว่า
<laughs> เนี่ย อันนี้เนาะ นี่กลางละ
ต้องทำเสียงด้วย
ต้องเก็บลูกอม ว่า
อะไรเบอร์เนี้ย
เบอร์ 44
นี่คือผู้ชำนาญการด้านการปอกมะพร้าวครับ
ชำนาญมาก
ถ่ายตอนวัดเนอะ วัดความหวาน
นี่นะครับ
<laughs> ชาม จำนวนบริก เขียนบริกติดนี่เลยเนาะ
เขียนที่หลังก็ได้
ติดหน้าเหล็กนี่เลยก็ได้ ตอนนี้กี่องศา
3A 30
8 ปลิก
8เฉยๆเนาะพี่ ไอ้เบิร์ด8บ่ได้เนาะ8
8เฉยๆ มันจะมี 30 อันนึงก็คือจำนวนกอจำนวนฝักต่อกอ สม่ำเสมอฝักสวยแก่จัดเท่าๆกันตรงตามพันธุ์อันนี้คือต้องแกะมาดู แก่จัดเท่าๆกันเมล็ดไม่ลีบส่วนมากก็คือมาลีบแล้วก็จำนวนผลต่อกอ
อันเขาเอาความเขาดูสมบูรณ์ก่อน
ความสม่ำเสมอของฝักสวยแก่จัดเนี่ยอันเนี้ย30อันเนี้ยมันจะเยอะ
เพราะฉะนั้นกำไอ้ฟักไอ้อย่างเนี้ย
ฝักสวยแก่
หอมแดงเยอะสุดก็ ขนาด มาตรฐานตรงตามพันธุ์ ขนาดของหัวหอมใหญ่สม่ำเสมอไม่ลีบปน ไม่เล็กปน เกิน 50%
เดี๋ยวก็มาดูความสม่ำเสมอของลูก
ส่วนมากจะอยู่ที่ขนาดเนาะ
โอ้ความสม่ำเสมอนี่
แม่น20เหมือนกันเลย ประเด็ดอันน้อยออกไปก่อนละ
น้อยที่เปี้ยออกเหรอ เนาะ เรียกกันเนาะ
อันนี้มันจะแบบค่อยเห็นหน่วยมันเลยเนาะ คือมันเหมือนใบมันยังไม่แห้งอ่ะอันเนี้ยมันเลยแบบ
เอาออกก่อนเนาะ
สวยที่สุดอันไหน นี่
วางไว้เลย
นี่ไหม
ประมาณสัก2หัวเหรอ
สองหัว
สองหัวไว้เว้ย สองหัว อันนี้เบอร์อย่าง
กลม
ไหนอ่ะ
ทดสอบเช็ค 1 2.
และตอนนี้ก็ตัดสินผลประกวดผลผลิตทางการเกษตรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้ก็คือผลเนาะ ข้างบนสุดนี่คือหอมแดงเลย หอมแดงที่เราตัดสินนี่คือจะเป็นลูกสม่ำเสมอ ไม่มีโรคแล้วก็แมลง แล้วก็ส่วนมากจะดูที่ความสม่ำเสมอ แล้วก็ผ่าดูเนาะ ข้างในมันจะไม่ลีบ เนาะ ส่วนมากหอมแดงนี้จะได้อยู่ที่ ตำบลแม่โป่ง
อืม
ครองเลย ต่อมาก็จะเป็นเห็ดหอม เห็ดหอมก็จะให้อยู่ใน ลักษณะตามลักษณะพันธุ์ของเห็ดหอมเนาะ ก็จะหลักๆก็จะดูที่ความสมบูรณ์ของดอก จะมีไม่บูดไม่เบี้ยวเนาะ
รูปร่าง
มีความ สวยงามเชฟรูปร่างได้สมส่วนนะคะ ที่หนึ่งอันนี้ก็จะกลมสวย ต่อมาก็จะเป็นถั่ว
ตัวอะไร
ลายเสือ <laughs> ตาลายเลย เพราะมีคนทรงหน้าขนาดถั่วลายเสือ อันนี้ก็หลักๆแล้วก็จะดูตรงที่เมล็ดเนาะ เมล็ดจะฝักใหญ่เมล็ดสมบูรณ์ แล้วก็ มีความสม่ำเสมอของฝักเนาะ ใหญ่ทั่วถึงเนาะ เพราะบางกอก็จะ เมล็ดเยอะ แต่ว่าอาจจะเมล็ดน้อย เมล็ดลีบไปเยอะเนาะ เราก็จะเลือกดูที่เมล็ดเป็นหลัก แล้วก็ดูความสมบูรณ์นะคะ ต่อไป
ฟักทองเลย
ฟักทอง ฟักทองนี้เน้นน้ำหนัก แล้วก็รูปทรงเนาะ อันนี้ก็คือตามน้ำหนักตามกิโลกรัมเลย ที่หนึ่ง10 กว่ากิโล ลูกละ10 กว่ากิโล นี่ก็ตามน้ำหนักไปเลยนะคะ
มะพร้าว
มะพร้าวนี่คืออาจจะเห็นว่าทำไมที่หนึ่งลูกน้อยจัง แต่ว่าคะแนนสูงสุดก็คือจำนวนลูกแล้วก็ความหวาน ซึ่งลูกที่ ทลายที่มีลูกเยอะสุดเนี่ย แต่ความหวานน้อยสุดก็เลยตกไปชมเชยเนาะ เพราะคะแนนมันเท่า เพราะว่าเราต้องเน้นทางความหวานด้วยเนาะ ที่หนึ่งนี่คือบิกจะสูงสุด แล้วก็เนื้อจะไม่อ่อนเกินไป ไม่แก่เกินไป แล้วก็จำนวนลูกก็ 20 ลูกเนาะ
อืม
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะคะ ต่อไปกะหล่ำดอก กะหล่ำดอกก็ให้อยู่ในรูปทรงที่ สมบูรณ์เนาะ ไม่มีโรคและแมลง แล้วก็ไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนเกินไป เหมาะกับการรับประทานนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ใบถ้าเขาขุดมาลงกระถางมันก็จะเหี่ยวๆไป แต่ความจริงดอกเขาสวย เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเขาปลูกมาจะแบบมีความสด มีความสมบูรณ์ก็ได้ที่หนึ่งไปค่ะ ไม่มีโรคแล้วก็ไม่มีแมลงเนาะ ขณะนี้ก็มีการเดินขบวนไปด้วย มาตันท้ายสักกำเลย เดินมาท้ายสรุปของเขานี่ก่อนเนาะ แล้วตันขบวนอย่างก็ไปตามไป ต่อไปเป็นกล้วยหอม ไม่ใช่กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า ความกล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาเน้นที่ขนาด แล้วก็จำนวนผลต่อหวี ซึ่งขนาดใหญ่อันเนี้ยคือด้วยความที่เขาเป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกในพื้นที่บนดอย ความชื้นของเขาเยอะก็เลยได้ ลูกที่ใหญ่กว่าปกติมาก เนาะลูกที่ใหญ่กว่าปกติแล้วก็จำนวนหวีก็เยอะที่2จำนวนหวีเยอะจริงแต่ว่าลูกอาจจะน้อยไม่ค่อยเต่งที่3จำนวนหวีน้อยแต่ว่าลูกอวบมากนะคะก็ไล่ตามลำดับไปเนาะ ต่อไปก็เป็นฟักเขียวฟักเขียวก็หลักๆก็จะดูที่น้ำหนัก แล้วก็รูปทรง นี่ส่วนมากจะ อันนี้1ที่1อ่ะได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ได้ทั้งรูปทรง ที่2รูปทรงสวยแต่น้ำหนักอาจจะแพ้ที่3แต่ที่3อ่ะมันไม่ค่อยเรียวไม่ค่อยยาวเนาะน้ำหนักได้แต่ว่ารูปทรงจะไม่สวยนะคะก็จะเกรดไปเนาะ ต่อไปกะหล่ำปลีรูปหัวใจก็จะดูที่ห่อมันห่อแน่น ทรงสวยใบสวยไม่มีการทำลายโรคแล้วก็แมลงนะคะ ถ้าหัวใหญ่ๆหัวแน่นๆก็ได้ที่1ไปเนาะ ส่วนพริกก็กำลัง ติดผลประกาศนะเนาะ พริกที่ได้ที่1ก็จะรูปทรงสวย แล้วก็สีสม่ำเสมอเนาะผ่าดูข้างในก็จำนวนเมล็ดก็ คือเหมาะสมตามพันธุ์นะคะแล้วก็ไล่เรียงไปอันอื่นก็อาจจะลูกใหญ่จริงแต่ว่า อาจจะมีรอยการทำลายของเพลี้ยไฟบ้างอันนี้ก็ถูกตัดออกนะอันนี้ก็ ที่เราตัดดูนะคะ อันนี้ลูกใหญ่แต่ว่าจำนวนเมล็ดอะไรมันก็อาจจะดูยากหน่อยนะคะแต่ว่าลูกน้อยก็จะ เมล็ดโอเคสมบูรณ์เมล็ดเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ตัดสินไปหมดเรียบร้อยแล้วงานซะป๊ะของดีดอยสะเก็ดมีจนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ เนาะเดี๋ยวกวางจะตามไปถ่ายขบวนทิ้งท้าย ตันขบวนอย่างเดียวโตยมาดูกันเนาะเพราะว่าจะเป็นการเดินขบวนของแต่ละตำบลในอำเภอดอยสะเก็ดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเปิดคนก็จะเยอะหน่อยเดี๋ยวตามไปดูขบวนกัน ตอนนี้นะคะกวางก็มาถึงจุดที่เขากำลังเดินขบวนกันซึ่งผ่านไปหลายขบวนแล้วเนาะตอนนี้กวางอยู่ที่ของตำบลเทพเสด็จค่ะ ซึ่งเทพเสด็จก็จะมีแหล่ง เขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย เนาะแหล่งกาแฟ ร้านกาแฟต่างๆแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะแล้วก็มีสินค้า GI ก็คือกาแฟเทพเสด็จเนาะ ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนของเทศบาลตำบลป่าป้องเนาะโดยเทศบาลตำบลป่าป้องก็จะมีหลากหลายชาติพันธุ์เหมือนกันค่ะ ที่ถือป้ายอาจจะเป็นชุดของชาวเขินเนาะชาวไทยเขินนะคะ ในขบวนของป่าป้องนะคะ ก็จะเป็นการรณรงค์เรื่องของการหยุดเผานะ ถ้าเราหยุดเผาป่าแล้วก็จะมีไข่มดแดง มีเห็ดป่า ให้เราได้กินนะคะ แล้วก็ยังสามารถเอาเศษใบไม้เนี่ยมาใส่ในเสวียนเนาะ แล้วก็ ทำเป็นปุ๋ยใส่เสวียนรอบกับ โคนต้นไม้ใหญ่เพื่อจะให้เขาย่อยสลายและกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไทเขินเหมือนที่ว่าเหมือนที่คนถือป้ายเขาก็จะใส่ชุดไทเขิน ก็ หลักๆก็จะมีชนเผ่าชาติพันธุ์ไทเขินกันในพื้นที่ตำบลป่าป้อง นะคะ จะเป็นชุดชาวไทเขินแล้วก็มีการหาบเนาะ หาบสลุงมีดงมีดอกมีข้าวตอกดอกไม้นะคะ แล้วก็ มีการถือพานข้าวตอกแล้วข้างหลังก็จะเป็นแห่เนาะ ก็จะมีการรำวงแห่ต้นเงินแห่ต่างๆนะคะ แห่ไม้ค้ำครัวตาลอันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นประเพณีในช่วงของ ช่วงปีใหม่เมือง เทศกาล นะคะ ก็จะมีการแห่ไม้ค้ำครัวตาลนะคะ ก็จะเป็นการเอาประเพณีต่างๆของภาคเหนือนะคะ ที่สืบทอดต่อกันมาเนาะมาร่วมในขบวน เป็นการจำลองประเพณีในการแห่ครัวตาลไปวัดนะคะ การทำบุญของภาคเหนือต่างๆ ก็จะต้องมีการแห่แล้วก็มีการ หอมต้นเงิน เอาเงินมาเสียบบนต้นนะคะ แล้วก็เอาไปทำบุญที่วัดกัน ก็จะเป็นการแห่ที่แบบสนุกสนานเนาะ มีเสียงปปี่ มีกลองชุดนะคะ เป็นขบวนนะ นี่ก็จะเป็น ขบวนของเทศบาลตำบลป่าป้อง
โครงการคาร์บอนเครดิตกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในการรับมือกับภาวะโลกร้อน
ต่อไปนะคะก็เป็นตำบลบ้านเกิดของเอง นี่คือเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงนะคะ ก็จะมีน้องยิ้มเป็นสาวงามถือป้ายนะคะ เป็นผู้ประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่เนาะ ก็จะเป็นคนในตำบลป่าเมี่ยงของเรา นะคะ แล้วก็ถือป้ายเดินขบวนเนาะ แล้วก็จะมีการ รวมสมาชิก ในพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงนะคะ มาเดินขบวนก็จะมีหลากหลายชาติพันธุ์เหมือนกันนะคะ ก็หลักๆก็จะมีของทั้งกะเหรี่ยงเนาะ ในส่วนของบ้านปางแดงต่างๆ แล้วก็จะเป็น ส่วนของไทลื้อนะคะ ในส่วนของหมู่4แล้วก็หมู่6นะคะ แล้วในตำบลป่าเมี่ยงของเราก็จะมีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ ร่วมในการเดินขบวนของเราด้วยเนาะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นงัวล้อ แต่ว่ามีคนเป็นงัวล้อแต่มีคนเข็นนะคะ ก็จะคล้ายๆเกวียนเนาะ จะเป็นเกวียนที่ แบกถังเมี่ยงอยู่ เราคือตำบลป่าเมี่ยงนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่ปลูกเมี่ยง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะ ตั้งแต่ เนิ่นตั้งแต่นานนะคะ ก็จะเป็นแหล่งปลูกเมี่ยง ปลูกชากาแฟเนาะ ข้างบนก็เป็นทั้งมักเมี่ยงนะคะ งัวล้อต่อมาก็จะเป็นการทอผ้า เป็นผ้ากะเหรี่ยงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการประยุกต์เนาะ เอาผ้ากะเหรี่ยงเอามาประยุกต์นะคะ ก็จะเป็นการทอผ้าตามวิถีชุมชนของเรานะคะ ก็นอกจากที่จะมาทำผ้าทำต่างๆ ก็จะเอามาประยุกต์ให้ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นขบวนตุ้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนของแม่บ้านชุดไตลื้อนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบ้านโป่งกุมกับบ้านโป่งสามัคคีนะคะ ก็เป็นขบวนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะ เริ่มโดนขบวน <laughs> เริ่มโดนขบวนนะคะ นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านของเรา เนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดไตลื้อนะคะ ของหมู่4กับหมู่6บ้านโป่งสามัคคีของเรานะคะ ต่อไปเป็นเทศบาลตำบลลวงเหนือนะคะ เปลี่ยนจากสาวงามกลายเป็นหนุ่มหล่อนะคะ ในการถือป้ายเนาะ เทศบาลตำบลลวงเหนือก็จะเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ก็อย่างเช่นเขื่อนแม่กวงเนาะ ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลลวงเหนือนะคะ แล้วก็ยังมีชนเผ่าเหมือนกับปะเมี่ยงก็คือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อเหมือนกันนะคะ ก็จะมีทั้งลงเหนือแล้วก็ลงใต้เนาะ ที่เป็นพี่น้องอพยพตามกันมานะคะ ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะ ก็จะมีการถือตุ้ง เมืองเหนือนี่ก็ส่วนมากก็เอกลักษณ์สัญลักษณ์ก็จะเป็นตุงต่างๆนะคะ ในการร่วมงานบุญ ในการร่วม งานมงคลต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการแห่ ถ้าทำบุญก็จะมีการแห่ ก็คล้ายๆกับปะป้องเมื่อกี้นะคะ เป็นแห่ต้นเงินเนาะ ก็เป็นวงกลองยาวเนาะ ชิงฉาบ ต่างๆ สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีการฟ้อนดาบเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นฟ้อนดาบ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นการฟ้อนของทางภาคเหนือเนาะ ก็มีตั้งแต่เนิ่นตั้งแต่นานก็เป็นการสืบทอดมาจนถึงรุ่นเด็กแล้วนะคะ ก็จะมีน้องตัวน้อยถือดาบมาฟ้อนกันนะคะ แล้วก็จะมีซอ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น รถแห่ ซึ่งลงเหนือเขาก็จะมีรถแห่นะคะ เขาเรียกว่าซอ ก็จะเป็นซอแบบสตริงละ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่จะเป็นซอที่เป็นแบบว่าสล้อซอซึงนะคะ นั่งอยู่บนพามซอ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นประยุกต์ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเพลงซอ แล้วก็ซอเป็นเพลง เป็นสตริงก็ซอสดนะคะ ด้วยพ่อหลวงนะคะ ลองสด แล้วก็ข้างบนก็จะมีเป็นผ้ามัดย้อมเนาะ ที่เป็นผ้าหัตถกรรมต่างๆของลงเหนือนะคะ ก็เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ ของการเดินขบวนวันเปิดของงานซะป๊ะของดีดอยสะเก็ดเนาะ ซึ่งงานมีถึงวันที่ 11 ถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ 11 กุมภาพันธ์ ในงานก็จะมีโซนของจัดนิทรรศการของภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ แล้วก็จะมีผู้ที่ขายของเนาะ ขายของมีสินค้าต่างๆ มาจัดโชว์จัดแสดงจัดขายกันนะคะ นี่ก็พี่แต้ม พี่แต้มมาขายยัง
วันนี้มาอันขายข้าวเจ้า
ก็จะมี Young Smart Farmer จากลงเหนือนะคะ มาขายข้าว ขายข้าวอินทรีย์นะคะ เข้ามาอุดหนุนกันได้เนาะ
ข้าวกำดอยสะเก็ด
ข้าวก่ำดอยสะเก็ดของดีบ้านเฮานะเจ้าเนาะ แล้วก็จะเป็นของโอท็อปเนาะต่างๆ เดี๋ยวจะพาดูคร่าวๆ ก็จะเป็นทั้งของกินแล้วก็ของฝากนะคะ มีน้ำมันนวดเนี่ย น้ำมันนวด มีผ้าพื้นเมืองนะคะ ผ้าพื้นเมืองมีกระเทียมดอง เพราะว่าตำบลแม่โป่งที่ว่าปลูกหอมปลูกกระเทียมกันเยอะนะคะ ก็จะมีกระเทียมดอง มีผ้าพื้นเมือง ผ้าทอต่างๆ เป็นงานหัตถกรรมต่างๆ มีข้าว นี่ไง มาแล้ว นี่คือข้าวก่ำดอยสะเก็ดจากบ้านลงเหนือเนาะ มีข้าวหลากหลายอย่างเลย ข้าวมะลิแดง นอกจากที่จะจัดในบูธแล้วยังขายทุกวันศุกร์เนาะ ทุกวันศุกร์ที่ตลาดนัดหน้าอำเภอดอยสะเก็ด หรือว่าถ้าใครสนใจอยู่ไกลมาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อได้นะคะเนาะ สามารถพิมพ์เข้าไปด้วยเนาะ มี2แบบ มีสวนบุญเสถียรด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นของบ้านเย็นตาเนาะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากข้าว ข้าวคือเป็นข้าวที่ออร์แกนิกเนาะ ปลูกแบบไร้สารเคมีนะคะ กินแล้วปลอดภัยมั่นใจเต็มร้อยนะคะ <laughs> สนใจมาอุดหนุนได้ค่ะ นี่เอาต้นมาโชว์เลย เอาต้นมาโชว์สดๆ สวัสดีเจ้า นี่ไงเจ้าของบ้านเย็นตา ให้บ้านเย็นไปเดินขบวนมาแล้วมาแวะนี่กะ
มาขายของโดยเฉพาะเลย
<laughs> มาขายของโดยเฉพาะกันนี่กะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ถ้าใครอยู่ไกลก็จะส่งเนาะ จะส่งทั่วไทย
นำเสนอข้าวเหนียวดำกำดอยสะเก็ดนะเจ้า
ช่วงนี้ก็กำลังมีเนาะ
ใจเจ้าในงานนะเจ้าเฮาก็เอาข้าวเหนียวดำกำดอยสะเก็ดนะเจ้ามาโชว์พร้อมทั้งต้นตัวนะเจ้าใครที่บ่เคยหันว่าต้นมันเป็นจะใดนะเจ้าวันนี้เอามาให้ดูเลยนะเจ้า มาปะหมู่เฮาได้นะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าอยู่ตี้นี่จ๋นเถิงวันตี้ 11 เลยนะเจ้า เจิญนะเจ้า มาแอ่วกั๋นนะเจ้า
เจิญจวนนะเจ้า ใผบ้านใก้ยังตันเนาะ มีเวลาแหม 2-3 วันยังตันอยู่นะเจ้า ถ้ามาบ่ตันก็สั่งออนไลน์ดีกว่าเนาะเจ้า สั่งออนไลน์ได้ ขอบคุณเจ้า ค่ะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นผ้าทอไตลื้อเนาะ มีผ้าทอ ผ้าพื้นเมือง มีเครื่องเงินนะคะ มีเครื่องเงิน มีผ้าที่แบบลายชาติพันธุ์ต่างๆ ปักแบบประยุกต์นะคะ ก็หลากหลายให้เราได้เลือกชมนะ เป็นผ้าใยกัญชง เป็นผ้าปักลาย งานหัตถกรรมทำมือเยอะแยะมากมายค่ะ จากพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดของเรา ชุดชาวเขา ก็จะมีให้หลากหลาย ก็ชาวเขาตอนนี้คือไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นเสื้อทรงกะเหรี่ยงอย่างเดียว เขาก็จะมาในแบบประยุกต์ที่แบบสวยงาม แล้วก็หัตถกรรมที่ไม่เหมือนใครนะคะ
20 บาท
ถัดมาด้านหลังก็จะเป็นส่วนของกาชาด แล้วก็จะเป็นกาดมั่วนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะไปซื้อของกินกาดมั่ว มีกาดมั่วอยู่โซน
พี่ดำครับ เปิดเพลงคลอเบาๆ ก็ได้ครับพี่ ช่วงนี้คาราโอเกะเขาไม่ได้ปิดครับ คอ
มีทั้งกาแฟนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนเนาะ เขาก็จะเอาทั้งหลากหลายตำบล ของดีของแต่ละตำบลนะคะ หมาก แล้วก็จะเป็นสินค้าออร์แกนิกต่างๆ ทำกันสดๆ เลยนะคะ ใครอยากได้ป้ายบ้านเลขที่ บ้านเลขที่อะไร คำว่าอะไร เขาก็ยิงให้สดๆ เลือกคำ เลือกตัวอักษรได้เลย มีสมุนไพรนะคะ มีส่วนมากก็จะเป็นงานหัตถกรรม งานสวยงาม มีร้านกาฟงกาแฟดังๆ เนาะ เหมือนที่ว่ากาแฟ GI ของเราก็จะเป็นกาแฟเทพเสด็จ ซึ่งมีเอกลักษณ์ก็คือ เมื่อจิบไปแล้วจะมีความหวานตามมาทีหลังนะคะ